นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือการที่เขาโฆษณาเด็กเพื่อให้เด็กเป็นฮีโร่แล้วพอมีฮีโร่ปั๊บมันจะมีผลประโยชน์ เขาเรียกว่า ลาภ สักการะ วันนี้นะได้แค่นี้ต่อไปพอเด็กนี้เป็นคนโตคนใหญ่คนมาเยอะแยะมากมายท่านว่าได้เท่าไหร่ ผมว่าได้เป็นร้อยล้านพันล้านนะเออท่านอย่าไปทำเป็นเล่นไป เด็กอ่ะเด็กมันอภินิหารอ่ะใครสร้างพ่อแม่สร้างทั้งนั้นผมอยากให้เขาฟ้องผมมากเลยนะเพราะผมจะได้พิสูจน์ในศาล ผมอยากจะฝากทนายคนหนึ่งนะเขาเรียกชื่อทนายทรราชก็แล้วกัน นะครับ ฟ้องมาเลย ผมมายินดีเพราะว่าผมอยากจะขึ้นศาลมาก มันเก่งนักมันเหน็บผมบ่อยเหลือเกินผมอยากให้มันมาเกี่ยวกับเรื่องลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น เกิดจากการวางแผนของ พ่อแม่คู่หนึ่งนะครับเป็นพ่อแม่ของน้องไนท์ สร้างลูกขึ้นมาให้เป็นคนพิเศษ เป็นเลิศ โดยอ้างว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิด เป็น อวตารจาก ชั้นอนาคามีและก็อวตารจาก ชั้นจาตุมก็คือเป็นพญานาคมันเป็นไปได้ยังไงตั้งแต่15 กรกฎาคมผมก็เลยไปดูนะฮะปรากฏว่าผมก็เลย ดำเนินคดีกับบุคคล ทั้งหมดมีอยู่10 คนนะ1นายพิชยา2นางสาวณัฐพร3นายคเนศคณินวรพันธ์นายคเนศนี่เป็นหมอนะหมอพัฒนาการเด็กหรือหมอเด็กพิเศษที่ดูแลน้องไนท์อยู่แต่ผมไม่รู้น้องไนท์เป็นหรือเปล่านะไอ้นี่ไม่ทราบก็ไปดูคิดกันเองปรากฏว่าหมอคนนี้เป็นคนรับบริจาคในการซื้อที่ดินใช่ไหมคุณอ้อ ทีแรกก็800,000อะไรเถียงกัน3 ล้านอะไรผมไม่รู้อันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาเป็นพยานด้วยไอ้คนนี้ก็โดนแล้ว มีแอดมินใบเฟิร์น ไอแอดมินนลินที่เขาบอกว่าเชื่อมจิตอยู่ในพระไตรปิฎกกับผมเลยเอาซะด้วย นาลีสวรรค์ <laughs> เอาด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งแอดมินสาวนะแอดมินสาว เอานี้ก็ดูแลทั้งหมดอีกคนหนึ่งครับทนายที่ผมไม่อยากพูดเลยขอเปลี่ยนชื่อเป็นทนายทรราชก็แล้วกัน นะครับ นะครับเอาละครับแล้วก็มีแอดมิน เพจผู้ควบคุมเพจเฟซบุ๊กเนรมิตเทวาจุติ และก็แอดมินผู้ควบคุม TikTok บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแอดมินทั้งหมดเลยนะครับที่ดูแลเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ผมเหมาหมดเดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาดำเนินการ สรุปก็คือว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่า จากการที่เขาโปรโมทโฆษณาเด็กคนนี้เนี่ยในเพจ Facebook และ TikTok เนี่ยนั่นคือการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เราก็เลยแจ้งความแล้วมีการเลี่ยไรมีการอบรมนะผิด น่าจะมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กพรบคอมแล้วก็พรบ ความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็พรบการเรี่ยไรนะครับได้เงินทองได้เงินทองมานะเสร็จแล้วตัวเราเนี่ยก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ที่นี่ให้ดำเนินคดีนี่ฮะคือสรุปมีอยู่แค่นี้แหละครับ
มีผู้เสียหายติดต่อมาว่า เขายังมีความศรัทธามีความเชื่ออยู่ แล้วก็เขาไปปฏิบัติอยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็มีคนไปเยอะมากนะครับในที่ต่างๆครั้งหนึ่งก็เสียเงินประมาณ990 บาทนะครับเขาไป3คนนะครับมีแม่มีลูกสาวแล้วก็ลูกชายแล้วก็พ่อไปส่งไปคอยรับคอยส่งนะครับจัดกี่ที่เขาก็ไปทุกที่นะครับแล้วก็เสียเงินเสียทองไปเยอะมากจนกระทั่งพอมีข่าวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาก็คุยกับผมอีกว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ยเขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาได้ผลอาจจะเป็นอุปทานหมู่นะครับพอทำไปทำมามันมีแสงวาบขึ้นมา มีวิธีกล่อมนะครับกล่อมจิตนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องเกิดปรากฏการณ์นี้ถ้าเกิดแปลว่าเราใกล้บรรลุแล้วโดยความที่มีความเชื่อในทางพุทธศาสนาและการปฏิบัติธรรมเป็นพื้นฐานก็คิดว่าอยากจะบรรลุธรรมให้เร็วขึ้นพอมีคนมาชี้แนะแนวทางก็ยิ่ง ไปกันใหญ่นะครับแต่อยู่ไปอยู่มาปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเห็นสภาพน้องไนท์นะครับว่าเริ่มแบบว่าเอานิ้วแค่แตะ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 แล้วมันจะเชื่อมได้อย่างไรแล้วก็ประกอบกับท่านทนายเนี่ยก็ให้ข้อมูลให้ความรู้คุณแพรรี่ให้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยนอกจากไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยยังไปเข้า เหมือนกับการ์ตูนนะครับเขาก็ยิ่งแปลกใจว่ากำลังถูกหลอกหรือเปล่าก็คุยกันลึกขึ้นลึกขึ้นจนในที่สุดก็ผมก็เกลี้ยกล่อมสำเร็จนะครับว่าคุณแม่ เรามาช่วยพระพุทธศาสนาดีกว่านี่เป็นบุญใหญ่ เพราะว่าถ้าเราขืนเป็นแบบนี้เราไม่ได้กำลังทำบุญอยู่เรากำลังทำบาปทุกๆวินาทีทุกๆย่างก้าวที่เรากำลังเข้าสู่ลัทธินี้นะครับเรากำลังทำให้คนหลงผิดหลงเชื่อจนตอนหลังเขาก็ยอมมาให้ข้อมูลแล้วก็ในที่สุดก็นำมาสู่การ ร้องทุกข์กล่าวโทษดังที่ท่านทนายได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งแล้วเขาก็จะได้ชักชวนผู้เสียหายท่านอื่นๆซึ่งตอนนี้เริ่มตื่นตัวแล้วนะครับว่าถูกหลอกนะครับ
การที่เราในฐานะที่เป็นพระพุทธบริษัทแล้วก็ มีการเรียกว่าออกมาพูดอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะแต่เป็นการติชมโดยธรรมซึ่งมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ทำได้นะคะเป็นหน้าที่ที่ทำได้แล้วก็ดิฉันก็ มาในวันนี้ตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่าอย่างน้อยอ่ะเราอ่ะไม่ควรจะแบบว่าเวลาที่มันมีประเด็นอะไรในทางพุทธศาสนาที่เราเห็นว่าอันเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้อันเนี้ยมันจะทำให้คนแบบหลงเชื่อเข้าใจผิดหรือมันบั่นทอนหรือมันสั่นคลอน พระพุทธศาสนานะคะทำให้เกิดสัจธรรมปฏิรูปอย่างที่ท่านอาจารย์อนันตชัยท่านพูดเนี่ยดิฉันก็เลย ใช้ ความเป็นพุทธบริษัทคนหนึ่งนะคะมา ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็ให้อาจารย์เชื่อมั่นว่าไม่ใช่แค่หนูแต่ว่าหนูยังคิดว่ามีพุทธบริษัทอีกหลายคนที่พร้อมที่จะ ออกมายืนอยู่เคียงข้างท่านอาจารย์แล้วก็ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ทำหน้าที่เพื่อปกป้องดูแลพระศาสนาแล้วก็พระธรรมคำสอนค่ะ
ครับ
เราไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐเลยพี่อ้อเข้าทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพม.ไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธใน ร้องทุกข์สำนักนายกก็ไปหมดแล้วแต่ทุกอย่างก็คือนิ่งเฉยกลับกลายเป็นว่าให้แม่เด็กเชิญพม.มานั่งคุยที่บ้านเองโดยที่แม่เด็กก็พูดเป็นตุเป็นตาว่าเนี่ยพม.ก็ชมน้องนะน้องน่ารัก ไม่มีอะไรเลยเราเลี้ยงลูกดีพม.ก็ชื่นชมน้องสรุปแล้วพม.เป็นลูกศิษย์พม.สุราษฎร์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์น้องไนท์ กลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาทุกอย่างเงียบไปจนเรามาขุดเรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินเนี่ยทำให้คนรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นว่าเอ๊ะมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า กลุ่มนิรมิตก็เลยเกลียดพี่อ้อหนักกว่าเดิมคราวนี้ไล่ด่าทุกวันแต่ดิฉันก็ด่ากลับเพราะดิฉันไม่กลัวนะคะถ้าจะออกมาสู้กับมารเราต้องมารกว่าสำหรับคนพวกนี้มันทำให้คนไทยตื่นตัวมากขึ้นเกี่ยวกับศาสนาเมื่อก่อนคนไทยไม่ตื่นตัวเลยเรื่องศาสนาทุกคนคิดว่าโอเคฉันเกิดมาไปโรงเรียนฉันสวดมนต์จบฉันมีหน้าที่เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานจบแต่ตอนนี้ทำให้คนไทยรู้สึกว่าฉันอยากปกป้องศาสนาพุทธมากขึ้นในเมื่อเป็นศาสนาหลักประจำชาติแล้วทำไมคนอื่นต้องนิ่งเฉย
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับ อยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง EasyYukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโหเป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ